สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องโซ่ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อหวัน ลาวพัฒนาพ่อหวันวันจันทร์ที่8ธันวาคม2568วันที่8เนาะพี่น้องเนาะ จ่อจันทร์เข้ามาละ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิ้นปีแล้วใกล้เท่าไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา ใกล้ปีใหม่ละขอให้พี่น้องเฮา อยู่ดีกินดีสบายดี อย่าเจ็บอย่าไข้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งของพ่อหวัน บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้า มื้อวันศุกร์ที่หานของพ่อหวันบ่เข้า มีของเก่าให้เบิ่งนำ เพราะว่าเลขมันออกนี่ไหม บน45ล่าง91เลขมันออก ของพ่อหวันนี่ให้6กับ7บ่เข้าบ่มีได้อพี่น้องเลขมันออก45บ่มี ส่วนล่างก็ออก91ของเพิ่นเป็น79เนาะพี่น้องเนาะบ่เข้า พี่น้องอย่าว่าได้7กับ1 7กับ1ตัวเดียวกันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้าก็คือหลุดนั่นน่ะ อย่าว่า1กับ7ตัวเดียวกันนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ หลุดบ่เข้า วันจันทร์ที่8ลาวพ่อหวัน วิ่งบนล่าง 4 4 กับ 5 เพิ่นเน้น 4 4 กับ 5 เด่นที่ 4 48 49 58 59 บ่หลายคู่ที่พี่น้อง สี่คู่สี่หางเนี่ย สี่คู่สี่หางบนล่างไปกลับ มีเลขสามตัวนำสองคู่ 648 648 649 6 เป็นหลักร้อยเลยพี่น้อง 6 เป็นหลักร้อย สองคู่ แตกสามตัวนะเนาะพี่น้อง สามตัวเน้นนี่แม่น 648 ส่วนเลขสองตัวแม่นเน้นที่ 48 49เน้นติด4เนาะพี่น้องเนาะเน้นติด4หลัก8โลน หลัก5นี่เป็นตัวร่อง หลัก5นี่เป็นตัวกันเป็นตัวร่อง วันจันทร์ที่8ธันวาคม2568ลาวพ่อหวัน บนล่างวิ่ง4กับ5เพิ่นเน้น4ล่อง5 48 49 58 59บนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเด้อตัวเน้นก็คือ48 49และเน้นที่4ส่วนเลข3ตัวนี่648นี่เป็นตัวเน้น649นี่เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา คันมักก็จังจัดเนาะพี่น้องเนาะบ่มักเฮาก็ผ่าน แต่ว่าเลขก็บ่หลายๆคู่4คู่บนล่างไปกลับเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่ อ่ะขอบคุณพ่อหวันหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮามันๆกันเฮงๆรวยๆสุผู้สุคน มีเงินมีทองกินปีใหม่กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม